ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom 2 นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผม จะเป็นผล test แล้วก็รีวิวนะครับผมจะเป็นการรีวิวเคสนะครับผมเป็นเคสประกอบนะครับ ข้อหลักเคสประกอบก็จะเป็น CPU นะครับ Ryzen 5 นะครับ 1400 นะครับผม การ์ดจอจะเป็น NVIDIA GeForce 1050 2 GB นะครับแรมจะเป็น แรมสล็อตเดียวนะครับ เป็น DDR4 นะครับผม 16 กิกนะครับผม bus 2400 นะครับ แล้วก็ความจุนะครับที่เก็บข้อมูลจะเป็น SSD นะครับผม 480 กิกนะครับผม ตัว แล้วก็เป็นเมนบอร์ด ไม่เห็นนะครับสักครู่นะครับ เป็น A320M นะครับผมขีด A Pro นะครับตัวนี้ ตัวที่ใส่ก็จะเป็นเคสนะผมเคส Array นะครับผม ทางที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ เคสนี้จะเป็น LED RGB นะครับผมสามารถปรับ pattern ได้ด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ได้หลาย pattern มากเลยนะครับ เคสตัวนี้ มาพร้อมกล่องนะครับผมกล่องไฟเปลี่ยนไฟ RGB ด้านหลังเคสนะครับ เราไปดูในส่วนของ GPU Z นะครับผม นี่ครับ ข้างต้นที่กล่าวมาการ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 1050 2 กิกนะครับ ดูที่ Memory Size ตรงนี้ Memory Type จะเป็น GDDR5 Hynix นะครับผม มาดูตัวกันที่ CPU Z นะครับผม ในหัวข้อ CPU นี่นะครับ AMD Ryzen 5 นะครับ 1400 นะครับ จะเป็น 4 core 8 thread นะครับผม ตัวนี้ มาดูในหัวข้อเมนบอร์ดนะครับ นี่นะครับ A320M นะครับผมขีด A Pro นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Memory ก็คือ RAM นะครับ DDR4 16 GB นะครับผม Single คือ Channel เดียวนะครับ นี่คือส่วนของความจุนะผมของ SSD นี่นะครับ ตอนนี้มันจะโชว์แค่ 446 นะครับผม มันจะแบ่งการใช้นะครับ แล้วก็มาพร้อม Windows 10 Pro นะครับผม อัปเดตเรียบร้อยนะครับ Windows 10 Pro เคสเปิดติดปกตินะครับผม ผ่านครับ